สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่ในช่องจิวซุดซาวันนี้เราจะมาทำคลิปฉลองวันเกิดพี่น้องของย่า อยู่ที่บ้านย่าและโฮลิกิว
อืม
พร้อมกับอาหารที่กินแล้วเราจะไม่มีวันลืม
เออแล้วก็ แล้วอีกอย่างนะ คือว่า ช่วงวันที่ยี่สิบหนูก็ได้ใส่ใส่เสื้อโฮลิชิโนบุ
ดูมา
กินเลย
ทั้งหมด แล้วพอถึงตอนเราจะเซอร์ไพรส์ด้วยการ์ดวันเกิด เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนที่กินของยากเฮ้ย กินเนื้อวัวทำไม
เนื้อลูกไปกินเนื้อไก่เท่านั้น
เนื้อหมูเนื้อไก่กินได้ไม่เอาเนื้อวัว
กินเนื้อหมู
ว้า
ก็
จิ้งจก
นะ
ข้าวเช้า ใช้หน่อย
ถ้าแบบไม่มีน้ำมันก็ได้นะ
ไม่เอาเดี๋ยวมันตีไง อ่า
อยากลองตัดมั่งอ่ะ
ของโทษมาแล้ว
อ่ะตัดดิ
มาหนูขอเป็นเจ้า ขอทำมาก
ออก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 
มาให้ทำมาก ให้เจ้ทำมาก ขอกุ้งหน่อย เอาเอามาใกล้ๆหน่อย
แม่จิวออกกระเถิบออกไปกระเถิบไปอีกกระเถิบไป ไอ้
ว้า
ดีดี
นั่นอย่าเลยขึ้นยากันยุงแล้ว
เรื่องนะแล้ว
จื อ
แล้วมัน
ค่อยๆค่อยๆไม่ช้าก็ต้องขอไปว้ายตายแล้วตายแล้วอันนี้ยังไม่ทันได้กลับเลย
มันก็ต้องมีไอ้เรื่องงานเข้า แต่ตาที่ชาร์จที่สุดก็เข้าดีนะ
โอ้โหตกใจ นี่
มันเป็นเค้กก็ได้พี่มันจะเละ
กุ้งเด่นสง่า
เออเจะกุ้งเจะกุ้ง
แม่เปิดไม่ดีมัน
กุ้ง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 ขอกุ้งหน่อย
เดี๋ยวถ่ายให้แม่ดู
สวยงามมาก
สวยงามไหม
มีสตรอเบอรี่มี
เดี๋ยวต้องจุดเทียนก่อนแล้วค่อยถ่ายถึงจะสวย
อย่าง สวยถ้าปิดไฟด้วยนะ
เออปิดไฟเลย เดี๋ยวจะได้ตัดให้น้องกิน
จะได้เซอร์ไพรส์ของขวัญสักที
เออเห็นไหม
นี่มีไฟสวยด้วย
เห็นไหมปิดไฟก่อนมันถึงจะสวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปปิดให้
สวย
ปิดไฟ
ไม่เอา
ที่สุด
ก่อน
น้องเจลมาด้วยอ่ะ
ดูมีจุด
อันนี้ไง
ไม่มา
ต่างๆ
เร็ว
ช็อกโกแลต
พอดีพี่ในห้องเย็นเจี๊ยบ
สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลต จุดๆเป็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้สุกแล้ว
สิ่งที่สวยงาม
ปิดไฟ
ค่ะ
อ้าว อ้าวหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม Happy
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you เป่าเค้กเลย
อ๋อ
ป้าแม่น้องเจลมาด้วยดิ
เป่าเป่า เป่า
เย้
อ่า
สุขสันต์วันเกิดเย
เย
สุขสันต์วัน้เกิ
้
อืม
ด
เปิดไฟ
อืมอืม
เปิดไฟ ยะลายของขวัญ
ต้องชาร์จป้าก็ชาร์จไว้ทั้งคืนอย่างนี้แหละ
ไหน
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
โอ้ ยน่ารักจัง
ถ้าหนูต้องเปิด
ขอบคุณค่
มีข้างหลังด้วย
ป้า
ะ
ป้าทำเอาโทรศัพท์
มีข้างหลังด้วย
โอ้ย
เข้าไปในบ้านชาร์จไว้อย่างนั้นแหละ
อันนี้ของกิฟต์มีครอบครัว
น่า โอ้ ยนะ
ห้องเขา
ของหนูมีด้านหลังด้วย ว้าย
นี่
ด้านหลัง
ว้าย
พีมนี่พรีมของพีม
นี่มีเขียน Happy Birthday
โอ้ มีพิมพ์ด้วยเลยมีพิมพ์ด้วย
นี่หนู
แม่
ฮะ
มี
ไม่น่ารักจัง
เค้กสวยงามที่
เฮ้ยร้อนเนื้อไหม
น่ารักจัง
เอาแม่ไปเค้กไว้ใกล้ๆ
อ่ะเรามาดูที่การทอดของต่างๆว้าย
อ่ะ แม่
กุ้ง กุ้ง
อ่ะน้องพิม
กุ้ง กุ้ง
กุ้ง
สุกแล้วกุ้ง
กูใช้อะไรวะเนี่ย
น่ารักที่สุด แม่ตัดให้น้องเกลเลย
นู่นนู่นถ่ายที่เขาย่างย่างนะ
อร่อยมากพี่เล็ก อืม
กุ้ง
ถ่ายไปที่เขาย่างย่างนะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่เอง
ว้าย
นี่มีมีดด้วยนะ
สวยงามมากผู้ชม
เขามีมีดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย่าลายกุ้งสุกแล้ว
มาออกเลยออกใส่ถ้วยเลยลูก
แม่ตักให้น้องเจกับน้องพิมกินอ่ะ
นี่นี่
ว้ายตายแล้วน้องพิม
เอาออกเร็วออกใส่ถ้วย
นี่กุ้ง
หนูอยากได้กินของมัน
อือหือ
อร่อย
อร่อยอืม
อ่ะให้ใส่เนื้อเพิ่ม
เอาเค้กอะ
อืมอร่อยมากเลย
เอากุ้งเพิ่มไหมล่ะเดี๋ยวหนูหา
ดูสิ
ไม่ต้องหรอก
อุ้ยกุ้งสุกแล้ว
แต่กุ้งมันมี
พี่เล็กว่าแล้วมัน
อืมหอ
แค่สอง
มันแพงมันมีตัวนี้ด้วย
มมาก
ตัดให้ก่อนแต่ไม่ต้องเอาช็อกโกแลตนะ
เฮ้ยไม่กินอยากกิน
ไอ้ไม่ต้องเอาทำไมลูกอะไรเนี่ย
ร้อน
ตัดให้น้อง
แม่
กูรู้มันลูกอะไรอ่ะ
อันนี้ของน้องพิมลูกสตรอเบอรี่
อืมอร่อย
ทำไมป้าไม่เอาชามไอ้จาน
นี่แหละนี่แหละไม่ต้องจานได้ยังไงน้องกินเกล
เจอกุ้ง
ตัดให้น้องเลย
โอเค
เดี๋ยวที่เหลือเก็บไว้ให้ไอจีไอจิ๊บไอจีกินพรุ่งนี้
ค่ะ ตัวรับกันสวัสดีค่ะบ๊ายบาย